อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พระปรางค์สามยอด อาหารไทยพวน แกงคั่วเห็ดเผาะปลากาย ปลาร้าผัดหมูไข่ต้ม ไอติมลพบุรี ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็มหอมมาก ไม่แปลกใจเลยทำไมรีวิวเขาดีมาก เริ่มจ้า หอบเล็กน้อย แค่นี้ก็ขาสั่นแล้ว เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยขึ้นอย่างนี้
นิดหน่อยนิดหน่อย
แต่ว่าต้องปีนนิดนึง ว้าว ดูวิวดีสวยมาก เขามาถ่ายรูปกัน อาหารอร่อยบรรยากาศดี สวัสดีตอนเช้าที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เมื่อคืนนี้เราพักชื่อที่พักว่าตติภพนะ เจ้าของน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสพนักงานก็น่ารัก แล้วก็วันนี้เราจะเที่ยวในจังหวัดลพบุรี เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน แล้วก็วันนี้จะไปขึ้นภูเขาไปชมวิวธรรมชาติที่ภูซับเหล็กนะ แต่ว่าเมื่อเช้าฝนตกแรงไม่รู้ว่าเราจะได้ได้ขึ้นเขาไหม เพราะว่าเขานั้นอาจจะเป็นแบบดินแล้วก็แบบดินแบบธรรมชาติเลยอะไม่ได้มีบันไดมีอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อน ถ้าไม่ได้ขึ้นเขาก็ไปชมวิวแถวนั้นก็ได้ เพราะว่าธรรมชาติที่นั่นก็สวยมีภูเขาไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนจ้า ไปจ้าไปกินข้าวกัน อ๋อตรงนี้ลงมาชมวิวได้ตรงสระบัว
ศาลพระการใช่ไหม
ศาลพระการ เดี๋ยวนี้ไม่มีลิงแล้วเนาะเขาย้ายลิงไปไว้ที่ไหนอะ
อะไรตรงนี้
เออตอนนั้นเราเคยมานานมากแล้วลิงเยอะมาก
เขาน่าจะย้ายไปนานแล้วแหละ
เขาน่าจะเอาไปเลี้ยงที่อื่นเนาะเออไม่มีแล้วจริงๆอ่ะไม่มีเลยยังไม่เห็นสักตัวเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าเขาก็เข้าไปได้นะเมื่อกี้เห็นนักท่องเที่ยวเข้าไปอ๋อเขายังเข้าไปได้อยู่ พระปรางค์สามยอด รถไฟ รถไฟไปแล้ว บ๊ายบาย
ข้ามทางรถไฟไปก็เป็นศาลพระการ
ศาลพระการอยู่ด้านหน้าตอนนี้เรากำลังวนหาที่จอดรถ เพื่อที่จะไปพระปรางค์สามยอด จอดตรงไหนได้เอ่ย นี่แถวนี้เขาจอดได้นะผู้อีสายเออเราไปไม่ได้จอดฝั่งนู้นก็ได้เขาจอดเต็มเลย
ออกจากวงเวียนแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในพระปรางค์สามยอด
เสียค่าธรรมเนียมคนละสิบบาทค่ะ
ค่ะคนละสิบบาท
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ อันนี้คือเขาย้ายลิงไปหมดทั้งหมดเลยใช่ไหมคะถ้าถ้าสมมุติว่าเราอยากดูลิงเราต้องไปดูที่ไหนคะ
สอนอท่าหินเลยค่ะ
เขาเปิดให้ชมไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะเปิดให้ชมเพราะว่าเป็นเป็นกรงใหญ่ๆอยู่ข้างๆสอนอเลย
อ๋อโอเคค่ะสอนอท่าหินนะคะขอบคุณค่ะเขาย้ายลิงไปที่สอนอท่าหินนะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอก
เนี่ยฝั่งนี้จะเห็นหมดเลย
เออฝั่งนี้สวย
อ่ะปางสามยอดยังไงไหนสามยอด
พระปางสามยอดเขาก็
หนึ่งสอง
ใช่เขากำลัง
ยอดที่สามเขากำลังบูรณะอยู่นะกำลังดูแลใหม่อยู่
ใช่ พระปางสามยอด
นี่แหละสามยอด
เราน่าจะชมได้แค่ตรงนี้แหละเขากั้นไว้ปางสามยอดตั้งอยู่บนเนินดินใกล้กับศาลพระการลักษณะเป็นปราสาทเรียงกันสามองค์มีทางเดินเชื่อมต่อหากันเป็นศิลปะแบบบรายนตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบแปดสร้างด้วยศิลาแดงหินทรายข้างในมีพระ
เข้าได้ไหมน่าจะเข้าไปตรงนี้ได้อยู่มั้ง
น่าจะตรงนี้น่าจะได้ อ๋อนี่ตรงนี้จะเห็นชัดเลยพระปรางสามยอด นี้ชัดเจนมากอุ้ยนี่ไงลิง
อ๋อ
น่ารักด้วย
ลิงบนพื้น
<laughs> อุ้ยเขาวาดน่ารักมากเลยอ่ะ
ยังมีเห็นลิงอยู่นี่ไม่เยอะนะ
อุ้ยนั่นไงลิงไปดูใกล้ๆได้ไหมอุ้ยนั่นลิงจริงๆลิงของจริงนี่เขาห้ามให้อาหารลิงบริเวณนี้นะ
อยู่บนตึกอยู่
เอ้ยลิง
อยู่บนตึกนั่นนะยังพอมีลิงอยู่บ้าง แต่ว่าเขาย้ายไปหมดแล้วแหละ
เอาแล้วทำไมยังอยู่อ่ะดื้อเหรอหรือยังไง
สงสัยหนีกลับมาพวกนี้
เขาจับไม่ได้หรือเปล่าอุ้ยมีหลายตัวอยู่นะโหขึ้นไปสูงบนนู้นเลยนะนู่นโอ้ตัวนั้นเดินแล้ว โอ้มีหลายตัวอยู่นะ ห้าหกเจ็ดตัว
ลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยมันจะมาหาคนเนี่ยนักท่องเที่ยวเพราะว่ามันคิดว่ามีอาหารให้มาเขาห้ามให้อาหาร
เออเขาไม่ให้ให้อาหารแล้วนะห้ามให้อาหารลิงบริเวณนี้ฝ่าฝืนปรับสองพัน
ไหนมีป้ายอยู่ตรงนี้
นี้เลยต่างชาติก็ถ่ายลิงอย่างเงี้ยเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันจ้า มีคนแนะนำให้เรามากินร้านนี้ มัดหมี่อาหารไทยพวน เห็นแต่ป้ายแต่ยังหาร้านไม่เจอเลย อ๋อเขาจอดกันอย่างนี้โอเคนี่ไง มัดหมี่อาหารไทยพวนเมื่อกี้สั่งไปแล้วแกงคั่วเห็ดเผาะปลากรายเมนูเขาเยอะมาก แล้วก็น้ำพริกอาหารยอดนิยมของร้านน้ำพริกเมื่อกี้ปอสั่งปลาร้าผัดหมูไข่ต้มน้ำพริกเขาก็มีหลายอย่าง เมนูยำก็มีอ๋อมีแบบของฝากด้วยนะ เป็นน้ำพริกตาแดงแมงดาพริกเผา น้ำพริกมะขามมีเห็ดเผาะไข่มดแดงด้วยเห็ดเผาะอ่อนกระป๋อง อืม อาหารมาครบแล้วจ้าอาหารมาเร็วมากเริ่มต้นกันที่แกงคั่วเห็ดเผาะปลากายเลยเมนูนี้มีคนแนะนำให้มากินมีชิ้นปลากายมีเห็ดเผาะแล้วก็มีหน่อไม้ดองนะเป็นแกงแบบกะทิไม่มีชะอมด้วย อืม อร่อยมาก
ไหนลองซิ
น้ำแกงเข้มข้น หอมกะทิมาก
อือหือ
เมื่อกี้อะที่เขาเอาอาหารมาเสิร์ฟใช่ไหมโปบอกว่าขนมถ้วยอะเราไม่ได้สั่งที่ร้านก็เลยบอกว่าอันนี้คือฟรีนะเป็นไงล่ะพี่อุ๋ยเมนูแรกกินเงียบเชียว
อร่อยมาก
อืมข้างในนี้จะมีชะอมด้วยนะเมื่อกี้ปอกินมีชะอม อร่อยมากตัวหน่อไม้ดองก็ดีรสชาติรวมๆนะจะออกหอมกะทิแล้วก็หวานมีหวานมีเค็มหวานเค็มมัน กินเข้าไปอ่ะรู้สึกถึงความหวาน ของแกงแต่ มันไม่ได้หวานแบบหวานหวานหรอกเป็นหวานแบบหวานกลมกล่อมหวานนัวหวานมันอร่อย มีเค็มนิดนึงพี่อุ๋ยพี่อุ๋ย อยากเห็นหน้าพี่อุ๋ยมากเลย
นี่นะนี่นะ แอบชิมแล้วเมื่อกี้
อันนี้ ต้มยำปลาคังน้ำใสพี่อุ๋ยเป็นไง
โอ้โห
แอบชิมแล้วตาเหลือกตาเหลือกอยู่หลังกล้องอยากถ่ายพี่อุ๋ยมากเลยตอนตาเหลือกไปดูสิไม่ตาเหลือก
น้ำซุปนี่แบบอื้อหือ
เราเลือกได้นะจะเอาต้มยำปลาคังน้ำใสหรือว่าต้มยำปลาคังน้ำข้นแต่พอเลือกน้ำใสมา
มันก็สั่ง น้ำใสใช่ไหม
ไหนลองซิมีคนอร่อยตาเหลือกอยู่หลังกล้อง
น้ำซุปเป็นไงอือหือ
อืม เปรี้ยวน้ำลายพุ่งอ่ะ
เปรี้ยวหอมมะนาว
อืมแล้วตัวปลาคังนะดีมากไม่คาวเลย ต่อกันที่ปลาร้าผัดหมูไข่ต้มมาเป็นชุดนะจะมีน้ำพริกก็จะมีพริกมาให้กับหอมแดง เลย
อืม
อือ อือปลาร้าผัดหมูไข่ต้มต้องสั่งอร่อยมาก หอมกลิ่นปลาร้าเป็นแบบอารมณ์เหมือนปลาร้าบองนั่นแหละแต่เขาเอามาผัดให้สุก เขาก็มีเนื้อหมูหมูเหมือนหมูสับ อืม อืม อร่อยอ่ะ ผักมีหลายอย่างมากเลยอืมอันนี้อะไรอ่ะ ขิงอ่อนเหรอเดี๋ยวลองดู ผักเขาก็จะมีเหมือนอันอันนี้น่าจะขิงอ่อนแล้วก็มีแตงกวามีถั่วฝักยาวมีหน่อไม้ต้มมะเขือไข่เต่า
อืม
แล้วก็มีไข่ต้ม อันนี้น่าจะเป็นขิง หรือข่าอืออาจจะเป็นข่าอ่อนก็ได้ อร่อยมาก หอมหอมแล้วก็หอมหัวแดงอ่ะหอมหัวแดง <laughs> หอมแดงแล้วก็ใบมะกรูดแล้วปลาร้านะหอมมากกับหน่อไม้ อืม อืมพอเห็นเขาห่อกลับ แทบทุกโต๊ะเลย
อาจจะได้ห่อไหมเราเนี่ยเขาเขาอร่อยจริง
เยอะมากเนี่ยเยอะมากชามใหญ่มากแกงคั่วเห็ดเผาะแบบน้ำแบบ น้ำข้นมากอะ เห็ดเผาะเขาดีมากกินหลายคำแล้วยังไม่เจอเห็ดเผาะที่แก่เลยเห็ดเผาะแบบกำลังพอดีมากข้าวเพิ่มข้าว เมนูข้าวหมดหม้อไหม <laughs> ของหวานกันจ้าขนมถ้วยอืม ด้านบนอ่ะจะเป็นเค็มๆ กะทิเค็มๆแล้วก็ข้างล่างอ่ะจะหวาน เรามีปัญหาอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ปอไปเข้าห้องน้ำหลังรถใช่ไหมเอ่ออยู่ดีๆแอร์มันก็ตัด ผู้คิดว่ามันเป็นอะไร
พี่คิดว่าคัทเอาท์สวิตช์ แอร์เนี่ยมันน่าจะ
แล้วเรามันก็ร้อนเนาะปอก็ไปจับจับตรงสวิตช์แต่มันมันร้อน
มันจะเสีย ใช่ มันตัดแล้วมันเปิดขึ้นไม่ได้ทีนี้
เออทีเนี้ยตอนนี้เรากำลังตามหาร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะลองเปลี่ยนดูว่า <laughs> ไฟมันจะมาหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เราไม่ไปกางเต็นท์ก็จริงแต่ว่าเดี๋ยววันต่อไปแผนเราอ่ะจะมีไปกางเต็นท์ด้วยไงก็คือถ้า ไม่มีแอร์ก็มันไม่มีแอร์ก็อยู่ได้แหละแต่ว่าถ้ามีมันจะดีกว่าเพราะฉะนั้นไปตอนนี้เราไปหา ร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนเนี่ยดูในแผนที่เห็นแถวแถวนี้มี คลังไฟฟ้า เลยแล้ว
ไม่ใช่
มีเมื่อกี้นี้มีร้านหนึ่ง ขับดู พอเห็นในแผนที่แถวนี้มีสองสามร้านอะ สองร้าน เมื่อกี้เราเลยมาแล้วร้านหนึ่ง นั่นไงนั่นไง อะไรธนพลอิเล็กทรอนิกส์ว่า
ติดแล้วบอ
เอาติดแล้วก็
มันเย็นแล้วมันติดแล้วมันไฟมันเข้าแล้ว
ไม่ต้องซ่อมแล้วมั้ง อ๋อมันเย็นแล้วก็เลยติดเมื่อกี้มันน่าจะร้อนเกินไปเลยมันก็ตัด
เออตอนแรกมันไฟ ใช่ตอนแรกมันไฟไม่เข้าไงโอเค
มั้ง โอเคอะไป
ไป
<laughs> ไปเที่ยวกันต่อจ้า มีร้านขนมเปี๊ยะครูเบิร์ดห่างจากตรงนี้ประมาณเจ็ดนาทีไปเดี๋ยวเราไปดูเห็นรีวิวเขาดีมากเลยอะ สามจุดเก้า กิโล ไป นี่ไงนี่ไง
ในร้านอะไร
บ้านครูเบิร์ด
อ๋อจะมา ร้านนี้ใช่ไหม
ขนมเปี๊ยะ แต่
เขาทำทางน่ะ
ไม่มีที่จอด นี่ซ้ายมือซ้ายมือที่จอดเต็มเลยใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดินไปหน่อยก็ได้แถวนี้น่าจะจอดได้เขาจอดกันเต็มเลย แต่ว่า
นี่
มีที่จอดเหลือหรือเปล่า
หนักกว่าเมื่อกี้อีกเฮ้ย
นี่นี่นี่มีคนนึงออกแต่ว่าเขาคันเล็กเราจะเข้าได้ไหมเราเดินไปร้านอยู่แค่ตรงนี้เอง เอาไม่ใช่ตรงนี้ไปอีกเหรอ อ๋อนู่นนะโอ้อยู่นู่นพอนึกว่าอยู่ตรงนี้ ขนมเปี๊ยะบ้านครูเบิร์ด สวัสดีค่ะเฮ้ยอันนี้น่ากินมากเลยใส่ช็อกโกแลตแอลมอนด์เอาช็อกโกแลตแอลมอนด์หนึ่งค่ะแล้วก็ ไส้ถั่วไข่เค็มหนึ่งค่ะเขาจะมีไส้งาดำชา ชาเขียวใบเตย เผือกถั่วเหลืองมันม่วงเออนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อยากกิน ลาวาไข่เค็มแล้วก็มีลาวาฮอกไกโดสังขยาใบเตยนะสแกนนะคะ มีกาแฟด้วยเหรอคะเอาอเมริกาโน่เย็นหนึ่งค่ะ
ไม่หวานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เอาไม่หวานเลยค่ะ
อเมริกาโน่เย็นไม่หวาน
นี่อยากกินเนี่ยน้ำมะพร้าวนมสดครับผม
มีไอติมชาววัง
ไอติมสามมิติ
ไอติมเขื่อนป่าสัก อุ้ยเอาไอติมด้วย เป็นรสกระท้อนนะ รสกระท้อน
รสกระท้อนดั้งเดิมรสช็อกโกแลต
อ๋อ ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นชาววังกระท้อนดั้งเดิมอันนี้เป็นช็อกโกแลต
ชาววัง อันนี้
แล้วก็ไอติมเขื่อนป่าสักจะเป็น
เลมอน
มะนาวอัญชัน มาลพบุรีก็ต้องกินกระท้อนไหม เอารสกระท้อน
โอเค
มา สรุปได้ไอติมมาเพิ่มอีก ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกินไอติมก็กาแฟมาละ อืมไอติมลพบุรี ไม่กล้ากินเลยอ่ะ สวยไปอ่ะ
เก็บคืนแล้วกัน
อืมอืมกระท้อนเลยรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ แต่มีกลิ่นแบบกระท้อนเลยอ่ะ
อืม
กลิ่นกระท้อนเลยอ่ะ อืม
อร่อยใช่ไหมเสีย
อร่อย คือจะสดชื่นมากเลย
อร่อยมาก
อืมภาพข้างหลังสวยมากเลย <laughs> จะไปกินที่รถทนไม่ไหวแล้วแหละ กินเลยแล้วกัน เนี่ยอันนี้อยากกินมาก ไข่เค็มลาวานี่ ต้องแบบเป็นแบบหนึบๆข้างในแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ดูไส้ เราดูข้างตัวข้างหลังไส้ทะลักมาก อืม ต้องม้วนเข้าปากแล้วจังหวะนี้
อืมเป็นลาวาเย็น
มันนุ่มมันหนึบมันลาวาความหวานพอดีหวานมันเค็ม กินกับอเมริกาโน่ ดีมาก อันนี้ต่อไปเป็นขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็มเปิดมาแล้วหอมมาก
ๆไหนดูข้างในสิ
นี่เป็นไข่เค็มอย่างนี้เลยเป็นถั่วเหลืองแล้วก็ไข่แดงเค็ม หอมมากแล้วก็แบบนุ่มมากอะตัวแป้งขนมเปี๊ยะนุ่มมาก อืม อืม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  อืม หอม แป้งนุ่มแล้วไส้อร่อยหวานกำลังพอดีแล้วมีไข่เค็มเข้ามาอร่อยมากไม่แปลกใจเลยทำไมรีวิวเขาดีมากใน Google Map รีวิวดีมาก ต่อกันที่ไส้ช็อกโกแลตแอลมอนด์ อันนี้ก็ดูน่ากินมากขอดูข้างใน ข้างในเป็นแบบนี้ อืมมันหอมช็อกโกแลตขนาดนี้ช็อกโกแลตหอมมาก
อ่าทุกคน
แล้วแป้งนะเป็นแบบแป้งบางๆแป้งบางนุ่มไส้นี้ก็ไม่ควรพลาด ไส้ช็อกโกแลตอัลมอนด์ ไม่ควรพลาดด้วยอร่อยถั่วไข่เค็มก็อร่อยเอาจริงๆไหมตอนแรกอ่ะปอชั่งใจว่าจะเอารสช็อกโกแลตอัลมอนด์มาดีไหมเพราะว่ามันจะเข้ากับขนมเปี๊ยะเหรอเหมือนมันจะไม่เข้ากับแป้งขนมเปี๊ยะใช่ไหมแต่มันเข้ากันมากแล้วช็อกโกแลตหอมมาก อืม
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
จะหมดแล้ว โอ้โหอร่อยมากขนมเปี๊ยะร้านนี้อร่อยมากแล้วดูนะคะแนนรีวิว ห้าจุดศูนย์ นี่คะแนนเต็มนะคะแนนเต็มห้าแล้วดูรีวิวเป็นพันรีวิวอร่อยจริงอร่อยมากนี่มาตาม Google Map เลยขนมเปี๊ยะบ้านครูเบิร์ตต่อไปเราไปภูซับเหล็กห่างจากที่นี่ประมาณยี่สิบกิโล ไปกันเลยจ้า
ต้นไม้เต็มเลย
ใกล้ถึงแล้ว ปอคิดว่าเป็นเขาลูกนี้ แน่ๆเลยนี่ลูกนี้ที่เราจะขึ้นเพราะแผนที่ไปทางนี้แหละไปทางซ้าย
เลี้ยวเข้าไป
นี่ไงนี่ไงซ้าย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 
ซ้ายไหน
เข้าซ้ายนี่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  ซอยจะแบบพอดีตัวนะจะมีรถสวนไหมเนี่ยโอเคกล้องช่วยได้เยอะเลย
ดูที่กล้องเรา กล้องเรา เลยมองเห็นทางนะ
โอเค กล้องในรถช่วยได้เยอะเลยซอยแคบอย่างเงี้ย แคบจริงรถสวนไม่ได้เลยโอ้แต่แค่นิดเดียว นี่แค่ตรงนี้เอง แคบแค่นิดเดียวนะเดี๋ยวเรารีบขึ้นเลยกลัวฝนตก เพราะว่าทางเป็นแบบเป็นดินแบบธรรมชาติเลยอะฝั่งซ้ายอุ้ยมีเพื่อนเยอะ <laughs> เราไม่เหงาเราไม่เหงา ถึงแล้วทางขึ้นภูซับเหล็ก พร้อมไหมจ๊ะ
ก็
ดูทางดูทาง
เขาประมาณนี้
เราใส่ค่า จอดรถยนต์สิบบาท เริ่มจ้า <laughs> โอ้โหดูดูรอยนะถ้าฝนตกอ่ะ น้ำจะไหล
รอยน้ำไหลอยู่นั่นเนี่ย
<laughs> นี่แหละปอคิดเพราะว่าเมื่อเช้าเห็นฝนตกแรงไง ปอกลัวว่าจะขึ้นไม่ได้เพราะว่าทางเป็นดินอย่างเงี้ยจะเวลาเริ่ม
สามร้อยเมตรโอ้โห เอาเรื่องอยู่ครับผม ใช่ครับผมครับ
อ่ะเดี๋ยวรอพี่เขาแป๊บหนึ่งพี่เมื่อกี้พี่เขาถามว่า ทำ YouTube ใช่ไหมมาแล้ว
ทำช่อง YouTube หรือเปล่า
<laughs> พี่ก็มาแล้ว
ช่องโอปอครับผม
ชื่อช่อง OPOR DER ค่ะ
โอ้เหรอครับ
ค่ะ
โอเคครับอ่าครับเลยครับ
โอเคค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่กมลศักดิ์ครับ
พี่กมลศักดิ์นะคะเดี๋ยว
เป็นคนอ่าบุกเบิกภูซับเหล็กนี่แหละ
อ๋อนี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝากนิดนึงช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ที่เห็นไม้ปักแล้วก็
ค่ะ
ถุงขาวๆเยอะๆนี่นะครับ
ค่ะ
คือพี่จะปลูกปลูกต้นไม้ไว้คือ หางนกยุง
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามันออกดอกก็จะแดงทั้งเขาเลยทำไมถึงปักหลักแล้วก็เอาถุงครอบครอบไว้
ค่ะ
เวลาพี่ดูแลดูแลนะครับเขาจะได้ดูแลง่ายๆก็วานบางคนนักท่องเที่ยวที่เอ๊ะมันเป็นขยะอะไรหรือเปล่าเนาะก็กลัวเออ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นักท่องเที่ยวมาเก็บขยะให้หวังดี <laughs> อ๋อพี่เขาทำ
เออใช่ใช่
mark เอาไว้นะว่าคือต้นไม้
ก็จะเยอะลูกครับเต็มเขานี่แหละที่เห็น
คือคือ
อ๋อค่ะค่ะ
จะบอกว่า ไม่ต้องเก็บถุงพลาสติกนี้ออก
ไม่ต้องเก็บถุงพลาสติกออกให้โอ
ใช่
mark ไว้
เค
ครับ
ไม่ไม่ใช่มีใครมาทิ้งขยะไว้หรอกนะ
ค่ะ
ครับคือ
ค่ะ
แค่เป็น mark ไว้
เมื่อก่อนเอาเอาขวดปักไว้เขาก็อะไรแต่แง่ก็คิดว่าขยะ
เอาออก อ๋อ
โอเค
โอเคนักท่องเที่ยวนึกว่าขยะ
นะแต่ฉะนั้นนั่นน่ะน้องถ่ายไปก็จะช่วยช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อย
โอเค ตลอดทาง
โอเคครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จะเห็นเยอะเลยปลูกไว้หลายร้อยต้นอยู่
โอ
หลาย้พันอยู่
ครับผมครับขอบคุณมาก
ค่ะค่ะโอเค
ก็
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ เออแต่ว่าเห็น เห็นว่ามีหลายเส้นทางใช่ไหมคะอันนี้
อ๋อคือมีทั้งหมดห้าเส้นทางครับ
ห้าเส้น
ห้าเส้นทางแต่ทางแถบทางขวามือเรานี่ก็จะเป็นเอ่อเป็นของเทรลไปแล้วให้เทรลซ้อมแต่ถามว่านักท่องเที่ยวขึ้นได้ไหมได้แต่มันไกล
ค่ะ ค่ะ เอาทางง่ายสุดคือทางที่เป็นบันไดนี้ใช่ไหมคะ
มันไกล อ่าทางนี้อ่าสามร้อยเมตรที่เขียนนั่นนะน้องสามร้อยเมตรก็จะเดินไปตามราวบันไดที่เห็นนั่นนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
เดินง่ายนะครับเดินง่าย
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ไมค์ครับผมพี่ผมขอไมค์ที่คอ
ไม่
อ๋อ
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูนะ ตรงนี้ ตรงที่พี่เขาบอกว่าเขาจะทำ mark เอาไว้เนาะ ที่ปลูกต้นไม้ มองไปอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นถุงที่เขาพี่เขาทำสัญลักษณ์ไว้เนาะ อ๋อ มีทางนี้อีก
ทางเทล
อืมเราไป
ใครวิ่งเทลก็ไปทางขวา
เราไปทางนี้
ทางเดินก็พอเอาหลบทาง
<laughs> ทางปกติ เส้นทางศึกษาธรรมชาติจุดชมวิวภูซับเหล็ก สามร้อยเมตรจ้ะ นี่นะ ถุงแบบนี้นะ นี่ มีทางนี้ นี่ทางวิ่ง
มันไกล
trail อ๋อ
เฮ้ย
นั่นไง trail A trail A ตรงไป แล้วก็ trail C คือไปทางนี้
เขาปลูกไว้บนทางเทลนะที่วิ่งเทลนะ
อ๋อ
เราไปทางธรรมดามันก็ได้
โอ้นี่พี่เขาปลูกไว้หมดเลย ข้างบนนี้นะ
อ๋อทางธรรมดาก็ปลูก
ปลูกไว้หมดเลย
เราต้นหางยุงโตสวยก็จะสวยเต็มนี่แหละดอกไหม
ต้นหางนกยูง ไป เราไปทางปกติ สามร้อยเมตร แค่นี้ก็ขาสั่นแล้ว เหงื่อซึมแล้ว <laughs> ข้างหลังเป็นไงคะ ข้างหลัง
พอได้ครับ
พอได้ อุ้ยอะไรนะ
ต้องสู้ต้องสู้
อะไรนะ ไหนดูหน้าสิ
พอได้
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
สบายสบายแค่นี้โอ้โหเรื่อยๆอันนี้มันเพิ่งมาแค่สิบเมตรไง
อีกสิบนาทีเดี๋ยวถามใหม่นะ <laughs>
เดินบนตัวนี้ถ้าเดินตรงๆนี่ชันมากเลยนะเนี่ย
ใช่ น่าจะเป็นทางเทรลที่ตรงขึ้นไป
ใช่
ตรงนั้นแหละ
วิ่งชันไม่ไหว
จะชัน อันนี้เราเดินอ้อมค่อยๆเดิน
แล้วเราถูกใช่ไหมนี่นี่เราไปทางไหนมีไอ้นี่ด้วย
อ้าว
ทำไมนั้นมีบันไดอ่ะ
พี่เขาบอกว่ามีบันไดนะ ทางที่ง่ายอ่ะ
ทางที่ง่ายมีบันไดนี่ไง นี่ไงมีบันได
เอาเหรอ เอาทางนี้เหรอ เอาไป โห แต่ว่าดูนะ ดูบันได บันไดที่ขึ้นไป
โหชันอยู่นะ
ตัวแต่แล้วอ่ะ
เราต้องมาดูตรงนี้นะ
นี่เราขึ้นมาแค่นี้เดียวเองเนี่ย โอ้โห คุณพระ นี่เพิ่งเริ่มต้นเหรอคะ
ใช่
โอ้ น่าจะใช่ทางนี้แหละ เห็นมีลูกศร
มีราวให้จับอย่างเงี้ย
หรือว่าเขาทำลูกศร ตลอดทาง เออเออทางน่าจะทางนี้แหละ จะมีราวบันไดพี่เขาบอก มีมีราวให้จับอย่างนี้ แต่ว่าทางเดินก็คือเป็นดินอย่างนี้ตลอดเลยนะ ขึ้นมาแป๊บเดียวนี่ สูงแล้ว มีสองทาง น่าจะทางนี้ ไม่ใช่ทางนั้นแน่นอนทางนั้นดูชัน
ไปตามป้ายไปตามป้าย
โอเคตามลูกศร ทางนี้แหละวู้ วู้เห็นถนนข้างล่างวู้สวยแล้ว วู
อืมเห็น้วิวแล้ว
ฮ่า
แต่ ขึ้นไปสูงกว่านี้จะสวยกว่านี้
ไปไปต่อปอเริ่มปลดเสื้อทีละตัว หอบเล็กน้อย นี่ ดอกสีม่วงๆเจออีกแล้วตรงนี้เต็มเลยโอ้เริ่มสวยแล้วพี่เว้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ว้าว
ว้าว
โอ้ ถนนที่นี้แบบเห็นถึงนู่นเลยน่ะ
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เหนื่อยโอ้โหอันนี้ทางไหนครับเนี่ยโอ้โห
ทาง
ทางเทลทางเทล โอ้นี่สวยตลอดทางเลยโอ้ขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้ววิวสวยมาก อุ้ยนี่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 ก็สวยแล้วไปลง ลงกันเถอะตรงนี้ก็สวยแล้วนี่ตรงนี้จะมีจุดถ่ายรูปนะ
พอแล้วมั้ง โอ้แต่ก็อันตรายอยู่นะระวังข้างล่างไปไล่ข้าวโพด
วิวสวยแล้ววิวสวยแล้วไปพอละลงไป <laughs> ฝั่งนี้เห็นถนนเห็นหมู่บ้านเลยอ่ะ นี่ทางลงเทลเขาเขียนทางลงของเทลดูนะ นู่นอ่ะ
ขาลงลงทางเทลก็ได้
โอ้โหไม่อ่ะกลับทางเดิมดูทางเทลดิ
ทางเทลเร็วกว่า
หัวทิ่มเลยนะตรงนี้มีดอกไม้สวย ว้าวถึงแล้วถึงแล้วจ้าใช้เวลาไป ยี่สิบสองนาทีว้าว สวยมาก โอ้ สวยมาก นี่ถ้าถามว่านานไหมก็ไม่นานเท่าไหร่เนาะ
แป๊บเดียวยี่สิบนาที
แต่ว่าเราแบบเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายไงมันก็เลยจะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าคนออกกำลังกายแบบปกติแล้วอะคือเดินสบายๆชิวๆเลยนะเนี่ยดูดิดูวิวดีสวยมาก
ตรงนี้น่าจะสวยนี่
ด้านบนก็ไปได้อีกแต่ว่ามาดูทางนี้ก่อนว้าว โอ้โหทางนี้ก็สวย ทางนี้ก็สวย โอ้ยตรงนี้มีธงเหมือนไปได้นะ เดินไปดูไหมพี่อุ๋ย
ไปเดินไปดูตรงธงชาติ
เอาเทลซีไปทางนี้ <laughs> ขากลับกลับเทลไหม
ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวเหมือนกัน นี่เป็นร่องขึ้นอย่างนี้แต่ว่าต้องปีนนิดนึง สวยมาก ขึ้นแค่ตรงนี้พอ อยู่แค่ ตรงธงนี้ สวยมาก มองเห็นอ่างซับเหล็กกว้างมากอ่ะเห็นเกาะกลางน้ำด้วย เกาะเล็กๆไปลงไปพี่อุ๋ยเป็นห่วงพี่อุ๋ยรออยู่ข้างล่าง
ค่อนข้างหินแหลมนะดูดิ
พี่อุ๋ยไม่ให้ขึ้นไปต่อนะพี่อุ๋ยให้อยู่แค่ตรงนี้ไป
ใช่ป่ะดูดิอันนี้มันเป็นผามาเลยนี่ถ้าเราตกก็คือลงไปนี่เลยอันตรายมาก
ทางนี้ก็สวยนะเป็นเมืองเนาะ
ใช่ มันเป็นผาเลยไปมันอันตรายตรงนี้
ไป ไปนั่งพักก่อนเดี๋ยวค่อยลง ฮึบฮึบ ตอนนี้เราขับออกมาหาร้านอาหารนะ เห็นมีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆกันกับตรงภูซับเหล็กเลย ชื่อว่าครัวกินลมชมอ่าง โอ้ นี่ไง โอ้โห คนเยอะนะเนี่ย อยู่ใกล้ใกล้กันเลยออกมา ยิง Google Map มา นิดเดียวเองถึงละ
เขามาจอดรถ
โอ้ยดูวิวฝั่งนู้น
ดูดิดูวิวดิ แล้วเขามาจอดถ่ายรูปรถ้โอ้มีแต่คันเท่ๆเลยนี
โอ ว้าวโอ้เขามาถ่ายรูปกัน
่ ว้าว
โอ้ตรงนี้วิวสวยมากเลยอะ
เท่ สวยมาก
ว้าว คนเยอะมากนี่เพื่อลาบหมูใช่ไหม เขาจะให้เราสแกนแล้วก็สั่งกดสั่งเองได้เลย
ใช่ครับ ครับนี่มานี่เป็นเมนูงี้มาก็มี
ลาบหมูอ๋อนี่เมนูก็มีอ่า
นี่อย่างนี้ก็ได้
เราสแกนสั่งแหละ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูเนาะว่าเขามีเมนูประมาณไหน มีสองฝั่งเหรอ
ใช่ นี่เวลาร้านเปิดปิดด้วย
อ๋อ
เปิดเที่ยง
ร้านหยุดทุกวันอังคารนะ
ครับใช่
ร้านหยุดทุกวันอังคาร โอเคปอเอาหมึกนึ่งมะนาว เมนูแรกมาแล้วจ้า ลาบหมูหอมมากเลย รสชาติเข้มข้น เผ็ดเปรี้ยวเค็มครบรสมาก หอมข้าวคั่ว โอ้โหดูตับ ตับชิ้นใหญ่มาก
ดูตับใหญ่ๆเลย
ใหญ่มาก
อือหือ หมดไหมเนี่ย
ตับสุกกำลังพอดี เมนูต่อไป หมึกนึ่งมะนาว โอ้โห ใหญ่มาก เราจะกินหมดไหมเนี่ย กินไปชมบรรยากาศไปเนาะ ดูหนวดเขาเรียงมาอย่างนี้เลย แล้วก็มีไข่ อาหารอร่อยบรรยากาศดี รสชาติจัดจ้าน
มาลองดูคำใหญ่ๆเลย
อร่อย หมึกไข่ด้วยเนาะ ไข่ ขอบคุณค่ะ ผัดผักกุ้งจ้า ผัดผักมาแบบสุกกำลังพอดีเลย ตอนนี้ปอเริ่มไม่ดูวิวแล้ว
อร่อย
อร่อยทุกเมนู ไข่หมึก ได้ไข่หมึกเยอะมากเลย นี่มันไข่แล้วอ่ะ อือหือ
ใหญ่ๆเลย
ข้างในยังแบบนุ่มๆอ่ะ ไม่กระด้างเลยอ่ะ ตับเขาอ่ะ ในลาบอ่ะ อืมลาบนะ แซ่บมาก อื อืม ไข่หมึก เขาไม่ได้เขียนว่าไข่หมึกนะเขาเขียนว่าปลาหมึกนึ่งมะนาวแต่มีไข่แบบไข่เยอะมากอะ
ได้ครบไหมจ๊ะ
ครบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เป็นไงวันนี้พี่อุ๋ยแฮปปี้ไหมจ๊ะตั้งแต่เช้ายันเย็นแบบ
อร่อยมาก
กินอาหารก็อร่อย
อร่อยทุกร้าน
ได้เออได้มาเดินเที่ยวขึ้นเขาก็วิวสวยสวยมากประทับใจวันนี้แฮปปี้มากเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปนอนในเมืองลพบุรีเนาะที่เดิมแหละที่ตติภพแล้วก็ถ้าใครมีเมนูเด็ดๆหรือว่ามีร้านเด็ดๆหรือว่าอยากให้เราไปเที่ยวจังหวัดไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า